รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี และห้างหุ้นส่วนจำกัดโลหะถาวร เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งผลิตภัณฑ์จากโลหะ รวมไปถึงการขึ้นรูป ปั๊ม ตัด พับ เชื่อมโลหะต่างๆ ตามสั่ง โดยช่างผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี
ที่นี่เจริญกรุง คุณกำลังรับฟังรวีโรจน์เล่าเรื่อง สวัสดีคุณผู้ฟังครับรวีโรจน์เล่าเรื่องกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ รายการของเราในช่วงนี้ขอร่วมแสดงออกซึ่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ก็ขอปรับรูปแบบของการนำเสนอรายการนะครับเรื่องที่ได้นำเสนอก่อนหน้านี้และยังคงค้างอยู่อีก 2-3 ตอนนั้นก็ขออนุญาตขยับปรับเลื่อนไปสักนิดหนึ่ง เพื่อขอโอกาสพื้นที่ในช่วงเวลานี้ได้ร่วมกับคนไทยทั้งชาติแสดงความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คุณผู้ฟังหลายท่านหรือเกือบทุกท่านก็คงจะเป็นความรู้สึกแบบเดียวกันกับผม ผมขอเล่าอย่างนี้ครับว่าช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 กลางดึกช่วงใกล้สว่างนะครับแม่ผมก็มาปลุกให้ตื่น แล้วก็เล่าให้ฟังว่าในสื่อสังคมออนไลน์มีประกาศเรื่องนี้ออกมาผิดสังเกต เป็นข่าวจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจกันผิดไปเอง พอดูประกาศที่ออกมาแล้วก็มีความรู้สึกตกใจใจหายครับ ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ก็เป็นประกาศของสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต เนื้อหาในประกาศนั้นมีใจความว่า ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ตั้งแต่วันที่ 7 กันยายนพุทธศักราช 2562 เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรหลายครั้ง และคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆ ทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิต แม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับ ถึงวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 21:21 น.เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ด้วยพระอาการสงบ สิริพระชนมพรรษาปีที่ 93 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกข์ถวายมีกำหนด1 ปี ตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป สำนักพระราชวังวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศฉบับนี้แหละครับคุณผู้ฟังเหมือนสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่มากระชากหัวใจคนไทยทั้งประเทศ ไปอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับในหมู่พวกเราที่เป็นพสกนิกร ก็มีความรู้สึกว่าไม่เคยนึกว่าวัน เหล่านี้จะมาถึงอย่างรวดเร็วอย่างนี้ เหมือนคำที่หม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิษกุลได้รำพึงเมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตว่า ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าพระองค์ท่านจะสวรรคต เพราะตั้งแต่เกิดมาก็เห็นพระองค์ท่านอยู่เสมอนึกว่ามีพระองค์ท่านอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆพระมิ่งขวัญของแผ่นดินได้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว ในโอกาสนี้ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันเป็นเรื่องราวในพระราชประวัติและเหตุการณ์ในพระชนชีพนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 พระชาติกำเนิดนั้นทรงเป็นพระธิดาองค์ใหญ่ในพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ ซึ่งมีพระนามเดิมก็คือหม่อมเจ้านักขัดมงคลกิติยากร กับหม่อมหลวงบัวสกุลเดิมสนิทวงศ์ ได้รับพระราชทานพระนามจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ว่าสิริกิติ์ อันมีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร หรืออีกความหมายในหนึ่งก็คือผู้ที่มีผู้สรรเสริญเล่าลืออันเป็นสิริมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั้นเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ที่บ้านเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ หม่อมราชวงศ์สถานสนิทวงศ์ ซึ่งเป็นพระอัยกาหรือคุณตา ทรงมีพระเชษฐาและพระคณิษฐาคือ หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจ หม่อมราชวงศ์อดุลกิจ และหม่อมราชวงศ์บุษบา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประสูติมาในราชสกุลที่เกี่ยวเนื่องกัน3สายราชสกุลก็คือ เริ่มจากทางฝ่ายพระบิดา พระอัยกาและพระอัยยิกาคือปู่และย่านั้นคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถต้นราชสกุลกิติยากร พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5และเป็นพระราชโอรสรุ่นแรกที่สำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ เสกสมรสกับหม่อมเจ้าอัปสรสมานเทวกุล พระธิดาองค์ใหญ่ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเทวันอุทัยวงศ์กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ต้นราชสกุลเทวกุล ซึ่งเป็นพระราชโอรสลำดับที่ 42 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ผู้ทรงได้รับพระสมญาว่าบิดาแห่งการต่างประเทศ ด้วยทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงการต่างประเทศยาวนานที่สุดถึง 38 ปีในระหว่างรัชกาลที่ 5 ต่อรัชกาลที่ 6 นั่นคือลำดับสายพระโลหิตข้างพระบิดา ฝ่ายพระมารดานั้น หม่อมหลวงบัวสนิทวงศ์เป็นเหลนของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้านวมกรมหลวงวงศาธิราชสนิท ต้นราชสกุลสนิทวงศ์ ผู้ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่ 49 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 กรมหลวงวงศาธิราชสนิทนั้นทรงเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและการแพทย์แผนไทย และนอกจากนี้ยังได้ทรงศึกษาวิชาแพทย์แผนตะวันตกจากนายแพทย์แดนบีชแบรดลีย์ กับนายแพทย์เฮาส์ ทรงมีบทบาทสำคัญในการเป็นประธานฝ่ายไทยในการเจรจาเมื่อครั้งสยามได้ทำสนธิสัญญาเบลริงกับอังกฤษในสมัยรัชกาลที่ 4 นอกจากนี้ยังทรงได้รับยกย่องว่าเป็นปราชญ์ทางภาษาและวรรณกรรม ทรงนิพนธ์หนังสือเรื่องปฐมจินดามณีเล่ม 2 ซึ่งในปี 2551 องค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกนั้น ได้ประกาศยกย่องให้กรมหลวงวงศาธิราชสนิทเป็นบุคคลสำคัญของโลกในสาขาปราชญ์และกวี ต้นราชสกุลสนิทวงศ์ก็นับเป็นราชสกุลที่สืบทอดภารกิจในการเป็นแพทย์ประจำพระองค์มาถึง 5 รุ่น รุ่นที่ 1 คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิท รุ่นที่ 2 คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสายสนิทวงศ์ซึ่งมีพระนามเรียกกันในหมู่พระราชวงศ์ว่าหมอสาย รุ่นที่ 3 ก็ได้แก่หม่อมราชวงศ์สุวพันธ์สนิทวงศ์เป็นแพทย์ประจำพระองค์ และรุ่นที่ 4 ศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมหลวงเกษตรสนิทวงศ์ และพลโทนายแพทย์หม่อมหลวงจินดาสนิทวงศ์ รุ่นที่ 5 ศาสตราจารย์นายแพทย์ดนัยสนิทวงศ์ณอยุธยา ศาสตราจารย์นายแพทย์วงกุลพันธ์สนิทวงศ์ณอยุธยาและศาสตราจารย์นายแพทย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากร กลับมาที่เรื่องของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกนะครับ เมื่อแรกพระราชสมภพนั้นทรงอยู่ในความดูแลหรืออยู่ในความอภิบาลของพระอัยกาก็คือคุณตา คือเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์และพระอัยยิกาคือท้าววนิดาพิจารินีบางสนิทวงศ์ หลังจากพระบิดานั้นได้ลาออกจากราชการทหารและก็ย้ายไปรับราชการในกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งขณะนั้นดำรงพระอิสริยยศเป็นหม่อมเจ้านักขัดมงคลกิติยากร เมื่อเสด็จไปรับราชการในกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ดำรงตำแหน่งเลขานุการเอกประจำสถานทูตสยามณกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 ส่วนพระมารดานั้นเมื่อมีพระประสูติการพระองค์ท่านแล้วจึงได้เดินทางไปสมทบ ส่วนพระองค์ท่านนั้นอยู่ในความดูแลของพระอัยกาและพระอัยยิกาก็คือคุณตากับคุณยายดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้น จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2479 ทรงเข้ารับการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินี ถึงปี 2483 เกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา การคมนาคมขาดความสะดวกและความปลอดภัยจึงทรงย้ายไปศึกษาระดับชั้นประถมและมัธยมที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์ถนนสามเสน หนังสือรุ่นศิษย์เก่าเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ปี 2491 บันทึกไว้ว่า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีหมายเลขประจำพระองค์คือ 371 และมีพระสหายร่วมชั้นเรียนจำนวน 37 คน มีเรื่องเล่าแทรกกันมาในตอนนี้ว่า วันหนึ่งในเวลาเย็นช่วงเลิกเรียน ก็มีหมอดูคนหนึ่งได้ทายทักพระองค์ท่านว่าจะมีบุญวาสนาได้เป็นถึงพระราชินี ก็เลยเป็นที่ล้อเลียนกันในหมู่พระสหายว่าจะได้เป็นพระราชินีในสักวันหนึ่ง จนพระสหายนั้นถึงกับล้อพระองค์ท่านว่าราชินีสิริกิติ์ ในด้านการศึกษานั้นทรงเลือกเรียนวิชาภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสและศึกษาดนตรีในเครื่องดนตรีเปียโนเป็นวิชาพิเศษโดยทรงมุ่งหวังที่จะเรียนดนตรีเพื่อเป็นวิชาชีพในอนาคต ตั้งพระทัยที่จะเป็นนักเปียโนที่มีชื่อเสียงและก็ทรงโปรดดนตรีคลาสสิกเช่น เพลงของโชแปง บีโธเฟนและลิสต์ ครูผู้สอนได้บันทึกถึงการศึกษาเล่าเรียนของพระองค์ท่านในห้วงเวลานั้นไว้ว่า ทรงเป็นนักเรียนที่เรียนดีมีพลานามัยแข็งแรง ในขณะเดียวกันก็ทรงเป็นนักเรียนเปียโนที่มีฝีมือคนหนึ่ง หม่อมราชวงศ์กิติวัฒนาชัยยันซึ่งได้บันทึกถึงเรื่องนี้ในฐานะที่เป็นพระสหายร่วมชั้นในโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวีย บันทึกไว้ในหนังสือเขียนถึงสมเด็จว่าเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ทรงร่วมอยู่ในเหตุการณ์สำคัญของสยามประเทศหลายครั้ง ครอบครัวของพระบิดาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์นั้นต้องมรสุมร้ายทางการเมืองหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง เพราะหัวหน้าครอบครัวทรงมีตำแหน่งสำคัญทางทหาร หลังจากที่หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ถือกำเนิดแล้วไม่นานพระบิดาพระมารดาต้องพาโอรสทั้งสองไปรับตำแหน่งหน้าที่ในยุโรป ทิ้งหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ไว้ในความปกครองของหม่อมเจ้าอัปสรสมาน ซึ่งเมื่อเกิดกบฏบวรเดชในปี 2476 หม่อมเจ้าอัปสรสมานได้ทรงอพยพครอบครัวรวมทั้งหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ซึ่งอยู่ในวัยเยาว์ หนีภัยการเมืองรอนแรมไปกลางทะเลในเรือเดินสมุทรชื่อเรือภาณุรังสี ไปเผชิญกับความยากลำบากและโรคภัยไข้เจ็บนานาประการที่จังหวัดสงขลา แต่ด้วยดวงพระชะตาอันจะต้องเป็นคู่พระบารมี หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ผู้เป็นเด็กบอบบางรับประทานน้อยและนอนยากจึงแข็งแรงปราศจากโรคภัยอันใดมากล้ำกลาย จนกระทั่งเหตุการณ์สงบและหม่อมเจ้าอัปสรสมานทรงนำครอบครัวกลับพระนครได้โดยสวัสดิภาพ ในหนังสือเขียนถึงสมเด็จก็ยังมีช่วงที่บันทึกไว้ในเวลาที่พระองค์ต้องหลบหนีภัยสงครามเอาไว้ด้วยว่า แม้จะไม่ได้พบเห็นกันในระหว่างที่สงครามกำลังทวีความรุนแรง แต่ครอบครัวของดิฉันก็ได้ข่าวมาว่าหม่อมหลวงบัวกิติยากรได้พาธิดาทั้งสองคือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์และหม่อมราชวงศ์บุษบาหลบหนีภัยระเบิดไปอยู่บ้านเจ้าพระยาวงศานุประพันธ์บิดาของหม่อมหลวงบัวซึ่งเป็นบ้านสวนแถบที่เรียกกันว่าบางซ่อน บังเอิญสวนละแวกนั้นอยู่ใกล้สะพานพระราม6ซึ่งเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่สัมพันธมิตรจะมาทิ้งระเบิด การทิ้งระเบิดจึงพลาดลงไปยังบ้านพักของหม่อมหลวงบัวแต่ด้วยบุญญาธิการโดยแท้หม่อมหลวงบัวและธิดาทั้งสองจึงแคล้วคลาดปลอดภัยมาอย่างหวุดหวิด หลังสงครามโลกครั้งที่สองสงบประเทศสยามเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทย ในควงอภัยวงศ์นายกรัฐมนตรีสมัยนั้น แต่งตั้งให้หม่อมเจ้านักขัตมงคลดำรงตำแหน่งทูตวิสามัญและอัครราชทูตผู้มีอำนาจเต็มประจำราชสำนักเซนต์เจมส์สหราชอาณาจักร เมื่อปีพุทธศักราช 2489 จึงทรงพาครอบครัวไปด้วยขณะนั้นพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระชนมายุ 14 พรรษา ทรงสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียแล้ว ก็ทรงติดตามพระบิดาซึ่งได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้ไปดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำราชสำนักเซนต์เจมส์สหราชอาณาจักร และเป็นเอกอัครราชทูตประจำราชอาณาจักรเดนมาร์กและสาธารณรัฐฝรั่งเศสตามลำดับ ปีพุทธศักราช 2491 ที่ประเทศฝรั่งเศส ครอบครัวกิติยากรได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ซึ่งขณะนั้นดำรงพระยศสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และกำลังทรงศึกษาต่อและประทับอยู่ที่พระตำหนักวิลล่าวัฒนาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลังทรงขึ้นครองราชย์ก็ทรงโปรดขับรถจากโลซานมาทอดพระเนตรโรงงานทำรถยนต์ในกรุงปารีสอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์ก็ค่อยๆงอกงามขึ้นทีละน้อย วันที่ 5 ตุลาคมพุทธศักราช 2491 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่นอกเมืองโลซานต้องประทับรักษาพระองค์ในสถานพยาบาล พระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งขณะนั้นยังดำรงพระยศหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ ได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่เดวิดโลแม็กผู้สื่อข่าวของ BBC ในสารคดีศูนย์รวมใจของชาติพระราชวงศ์ไทยหรือ Soul of a Nation: The Royal Family of Thailand ซึ่งออกอากาศครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2523 ทางสถานีโทรทัศน์ BBC กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษว่า ตอนประทับอยู่ที่โรงพยาบาลหลังประสบอุบัติเหตุมีพระอาการหนักมาก ตำรวจเขาโทรศัพท์มากราบบังคมทูลสมเด็จพระราชชนนี พระองค์ท่านรีบเสด็จไปทันที แต่แทนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระราชปฏิสันถานกับพระองค์ท่าน กลับทรงหยิบรูปของข้าพเจ้าออกมาจากกระเป๋าโดยที่ข้าพเจ้าไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าทรงมีรูปของข้าพเจ้าอยู่ คุณผู้ฟังครับเมื่อเป็นดังนี้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ก็ได้ทรงขอให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์นั้นอยู่ศึกษาต่อที่เมืองโลซาน ในโรงเรียนประจำที่มีชื่อเสียงเรื่องการสอนวิชาพิเศษแก่กุลสตรีในด้านภาษาศิลปะดนตรีประวัติวรรณคดีและประวัติศาสตร์ วันที่ 12 สิงหาคมพุทธศักราช 2492 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศข่าวทรงมั่นให้ชาวไทยได้ทราบ หลังมีพิธีมั่นเป็นการส่วนพระองค์ ได้พระราชทานพระธรรมรงค์เพชรแก่หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระคู่มั่น พระธรรมรงค์องค์นี้เป็นพระธรรมรงค์ที่สมเด็จพระราชบิดาได้ทรงมั่นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อทรงใช้สำหรับเป็นแหวนมั่นพระคู่มั่นในครั้งนี้ก็นับว่าเป็นสิริมงคล และก็โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ ศึกษาต่อไปจนถึงกำหนดตามเสด็จกลับมาถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2493 เมื่อเสด็จนิวัตประเทศไทยแล้วไม่นานเท่าไรนักวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 นั้น ก็มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสซึ่งจัดขึ้นณวังสระปทุม สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าทรงเป็นประธานพระราชทานน้ำพระพุทธมนต์และน้ำเทพมนต์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ซึ่งเป็นพระอิสริยยศในขณะนั้น ได้ทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายและในวันนั้นเองสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ วันที่ 5 พฤษภาคม 2493 เป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเฉลิมพระบรมนามาภิไธยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทรงเฉลิมพระยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี วันที่ 5 มิถุนายนพุทธศักราช 2493 ทั้งสองพระองค์ก็เสด็จกลับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพราะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกราบบังคมทูลแนะนำให้ทรงพักรักษาพระองค์อีกระยะหนึ่ง ถึงพุทธศักราช 2494 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีมีพระประสูติการสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญาณเมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อเจริญพระชนษาได้7 เดือนทั้งสามพระองค์จึงเสด็จนิวัตประเทศไทย ประทับณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ซึ่งปัจจุบันนั้นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนสุดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ทั้งสามพระองค์นั้นได้ประสูติต่อมาตามลำดับณพระที่นั่งอัมพรสถาน รวมพระราชโอรสและพระราชธิดา4พระองค์ ปลายปีพุทธศักราช 2498 สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าผู้ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทยได้เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีให้ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาแทนเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมพุทธศักราช 2499 และในปีเดียวกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกทรงพระผนวดตามโบราณราชประเพณี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ภายหลังเมื่อทรงลาผนวดแล้วได้ทรงสถาปนาพระราชอิสริยยศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถอันมีความหมายว่าทรงเป็นที่พึ่งของประชาชนนับเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ที่สองของไทยต่อจากสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถซึ่งทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนทวีปยุโรปในปีพุทธศักราช 2440 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถของไทยและในฐานะนางแก้วคู่พระราชหฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ก็ได้ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจทั้งหลายไปได้เป็นอันมาก ทั้งยังมีพระราชดำริเริ่มใหม่เพื่อช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศอย่างอเนกอนันต์ ซึ่งโครงการพระราชดำริเหล่านั้นได้ยังประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนสืบมาจนถึงทุกวันนี้ ในท้ายพระราชประวัตินี้นะครับก็จะขอนำเสนอพระราชกรณียกิจในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งครับ ในเรื่องที่ได้ทรงเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมไทย พระองค์ท่านทรงตระหนักดีว่าเมืองไทยนี่มีศิลปะวัฒนธรรมดีงามมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ หากสมัยนี้ลูกหลานไทยสนใจแต่อารยธรรมสมัยใหม่หรือวัฒนธรรมของชาติอื่น ในไม่ช้าอดีตที่ไทยอันเป็นประเทศที่เคยยิ่งใหญ่รุ่งเรืองไม่แพ้ชาติใดๆก็คงจะลบเลือนหายไป ดังนั้นจึงทรงหยิบยกตัวอย่างของความเป็นไทยอันงดงามมาเชิดชูให้ปรากฏเพื่อเตือนตาเตือนใจคนไทยให้รำลึกไว้เสมอว่าคนไทยเรานั้นมีฝีมือทุกด้านควรแก่การภาคภูมิใจ เมื่อปีพุทธศักราช 2503 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีกำหนดการที่จะตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆในทวีปยุโรปและประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ทรงพระราชดำริว่าแม้เราจะมีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมในการแต่งกายของเราเองอยู่แล้ว แต่สตรีไทยนั้นก็ยังไม่มีเครื่องแต่งกายชุดประจำชาติ จึงมีพระราชสวนีให้ผู้ที่เชี่ยวชาญในการออกแบบเครื่องแต่งกายคิดปรับปรุงแบบเสื้อสตรีที่แต่งกันมาตั้งแต่โบราณกาลนั้นให้ทันสมัย เพื่อจะทรงใช้เป็นชุดไทยประจำชาติในระหว่างที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนต่างประเทศในครั้งนั้น ผลก็คือ ไทยเราก็ได้มีชุดประจำชาติที่สง่างามและเหมาะสมไว้ใช้ในโอกาสต่างๆมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเรียกว่าชุดไทยพระราชนิยม ชุดไทยพระราชนิยมนั้นมีอยู่8แบบประกอบไปด้วย 1. ชุดไทยเรือนต้น 2. ชุดไทยจิตรลดา 3. ชุดไทยอมรินทร์ 4. ชุดไทยบรมพิมาน 5. ชุดไทยจักรี 6. ชุดไทยดุสิต 7. ชุดไทยศิวาลัย และ 8 ชุดไทยจักรพรรดิ จะสังเกตว่าชื่อชุดไทยต่างๆเหล่านี้เป็นชื่อที่เกี่ยวกับพระที่นั่งหรือพระตำหนักซึ่งมีความสอดคล้องกันกับโอกาสและความเหมาะสมในการใช้เครื่องแต่งกายชุดไทยด้วย ปัจจุบันนี้ชุดไทยประจำชาติได้เป็นที่นิยมในหมู่สตรีไทยและสังคมไทยทั่วไป ทั้งยังได้เผยแพร่ชื่อเสียงความงดงามด้วยศิลปะทั้งปวงไปยังนานาประเทศ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่บรรดาสตรีไทยที่ได้รับพระราชทานแนวพระราชนิยมเป็นแบบแผนการแต่งกายประจำชาติสำหรับสตรีขึ้น เป็นการส่งเสริมเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมไทยตามลำดับยุคสมัยที่จะต้องปรากฏต่อไปเป็นประวัติศาสตร์ของชาติสืบชั่วกาลนาน รายละเอียดของชุดไทยพระราชนิยมแบบต่างๆนั้นก็พอจะอธิบายได้ดังนี้แหละนะครับ ชุดไทยเรือนต้นนั้นเป็นชุดสำหรับใช้ลำลองไม่เป็นพิธี เป็นชุดที่ต้องการความสบาย เช่นสวมใส่ไปในงานกฐินต้นหรือการเดินทางโดยลำลองที่ไม่เป็นพิธีการเท่าใดนัก ลักษณะเป็นซิ่นป้ายเสื้อคอกลมแขนสามส่วนปลายแขนหลวมเล็กน้อย ชุดไทยจิตรลดาเป็นชุดไทยพิธีตอนกลางวัน ผ้าซิ่นป้ายเป็นผ้าไหมยกดอกมีเชิงหรือยกดอกทั้งตัวเสื้อแขนยาวผ่าอกคอกลมมีขอบตั้ง ชุดไทยอมรินทร์เป็นชุดพิธีตอนค่ำใช้ผ้าซิ่นยกทองทั้งตัวเสื้อแขนยาวคอตั้งเช่นเดียวกับไทยจิตรลดา ชุดไทยบรมพิมานเป็นชุดไทยในงานพิธีตอนค่ำที่ใช้เข็มขัดและเครื่องประดับ ผ้าซิ่นยกทองทั้งตัวจีบหน้านางเสื้อคอกลมขอบตั้งเล็กน้อยแขนยาวและผ่าหลังสำหรับใช้ในงานพระราชพิธีเต็มยศและประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชุดไทยจักรีเป็นชุดที่ใช้ผ้าซิ่นแบบเดียวกับไทยบรมพิมาน แต่เสื้อเป็นสบายเฉียงใช้ในโอกาสงานพิธีกลางคืน ชุดไทยดุสิตใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืนผ้าซิ่นเช่นเดียวกับไทยจักรีและไทยบรมพิมาน เสื้อคอกลมกว้างคล้ายคอกระเช้าแต่ไม่มีจีบรูด ไม่มีแขนปักดิ้นเงินดิ้นทองประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์และสายสะพายได้อย่างงดงาม ชุดไทยศิวาลัยชุดไทยแบบนี้ใช้ในงานพิธีเต็มยศทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นแบบเดียวกันกับชุดไทยบรมพิมานแต่มีผ้าสบายห่มทับ และชุดไทยจักรพรรดิครับใช้ในงานพิธีเต็มยศตอนกลางคืนผ้าซิ่นเช่นเดียวกันกับชุดไทยจักรี ใช้สบายเฉียงเช่นเดียวกันแต่เป็นสบายจีบชั้นใน และห่มสบายปักทับเห็นรอยจีบเล็กน้อย นั่นก็คือความงดงามและความอุตสาหะในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ได้มีพระราชสวนีให้ช่างเสื้อออกแบบชุดไทยแบบต่างๆไว้ใช้ในโอกาสต่างๆกันนี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆอันหนึ่ง ในสิ่งที่ทรงธำรงรักษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติเอาไว้ได้อย่างมากมายทีเดียว รายการของเราในวันนี้ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติโดยสังเขปและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระชนชีพในด้านการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไว้เล็กน้อยนะครับ ในตอนต่อไปก็จะได้หยิบยกเอาพระราชกรณียกิจในส่วนต่างๆหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในพระชนชีพมานำเสนอต่อไป ส่วนเรื่องที่ยังคงค้างไว้นั้นคือเรื่องพูดปกรณัมศาลพิเศษอยุติธรรม 2482 นั้นยังค้างไว้อีก2ตอนจะขอโอกาสนำเสนอสลับกันไปนะครับในช่วงนี้ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังด้วยว่านำเสนอเรื่องราวอาจจะไม่ได้ประติดประต่อกันทั้งๆที่บางทีท่านรอคอยที่จะรับฟังอยู่แต่เรื่องที่จะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐได้เสด็จสู่สวรรคาลัยไปแล้ว ก็เป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจที่จะถวายเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยเสมอมา วันนี้ก็คงต้องขออำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้กลับมาพบกับรวีโรจน์เล่าเรื่องใหม่ในครั้งหน้า ลาก่อนสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับ
รวีโรจน์เล่าเรื่องกับรวีโรจน์สิงห์ลำพอง สนับสนุนรายการโดย บริษัทอุตสาหกรรมมิตรมงคลจำกัด ผู้รับจ้างผลิตเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณมีประสบการณ์มากกว่า 50 ปี และห้างหุ้นส่วนจำกัดโลหะถาวร เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งผลิตภัณฑ์จากโลหะ รวมไปถึงการขึ้นรูป ปั๊ม ตัด พับ เชื่อมโลหะต่างๆ ตามสั่ง โดยช่างผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี